กลับเข้าสู่รายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะ วันนี้เรามาจับกระแสธุรกิจเครื่องสำอางเกาหลีกันนะคะ ที่ต้องบอกว่าตลาดนี้มีมูลค่ากว่า 100,000 ล้านบาท และเจ้าในตลาดในประเทศไทยคงจะต้องหนีไม่พ้นแบรนด์นี้เลยคามาดนะคะ เราพูดคุยกันไปแล้วเรื่องของเทรนด์ความงาม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ คราวนี้ลองมาคุยกันถึงเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายบ้างดีกว่า ในส่วนของคามาดเองปัจจุบันมีช่องทางการจัดจำหน่ายยังไงบ้างคะ
จริงๆเราเริ่มต้นจากขายใน traditional trade นะครับก็คือตามพวกlocal cosmetic shop ต่างๆ ซึ่งเป็นอยู่ในตลาดค้าส่งนะครับแต่ปัจจุบันเนื่องจากมีแบรนด์เกาหลีเข้ามาค่อนข้างเยอะเราก็ต้องปรับตัวนะครับในการที่จะเขาเรียกว่าขยายตลาดให้กว้างมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เราก็มีขายช่องทางเรียกว่าค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ traditional trade นะครับคือตลาดค้าส่งภายนอก แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น modern trade ซึ่ง modern trade ตอนนี้เราก็พยายามที่จะขยายให้ครบทุกช่องทาง ซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าครบแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นพวก CVS convenience store ต่างๆนะครับพวก มินิมาร์ทนะฮะแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มีลงครบทุกเครือนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของไฮเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
department store แล้วก็พวก specialty store ไม่ว่าจะเป็นพวกบูธวัตสันโซลูหะโอเกนกินี่เราก็มีลงครบหมดเลย เพราะว่าเราพยายามทำตัวเองให้เป็นลักษณะว่าให้ mass มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับเพื่อเหมือนกับว่าขยายช่องทางให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นครับ
สุดท้ายแล้วนะคะคำถามนี้เนี่ยไม่ถามไม่ได้เลย มีการตั้งเป้าของคามาในอนาคตยังไงบ้างคะสำหรับแบรนด์นี้
ครับก็เราคิดว่า เราจะมียอดขายนะครับคือปีนี้ให้ทะลุ 1,000 ล้านบาทนะฮะแล้วก็ ส่วนของลักษณะ branding ทั้ง corporate เลยนะฮะคือเราต้องการให้แบรนด์ของเราครับคือเราเป็นคนไทยและทำแบรนด์ของเราเองขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องการให้แบรนด์ของเราครับเป็นที่รู้จักทั้งเอเชียเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราคือพยายามเหมือนกับว่าส่งออกสินค้าแล้วก็ทำการประชาสัมพันธ์นะครับลักษณะเป็น global ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาบนแบบเครื่องบินอย่างเงี้ยครับแอร์เอเชียหรืออะไรก็ตามที่เหมือนกับว่าทุกคนในเอเชียเขาสามารถเห็นเราได้ เราพยายามจะเป็นที่หนึ่งในเอเชียให้ได้ครับ หมายความว่าคืออยากให้คนไทยภูมิใจว่าเฮ้ยอย่างน้อยก็มีเครื่องสำอางสักแบรนด์หนึ่งแหละที่เวลาเราไปที่ประเทศไหนเนี่ยเราก็จะเห็นแบรนด์เนี้ยทุกประเทศเลยอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะทำให้ได้เนี่ยภายใน 5 ปีเนี่ยครับ
ค่ะ เอาใจช่วยด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณแก๊ปมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
นอกจากจะให้โอกาสที่สวยและหล่อกับทุกๆคนกันแล้วนะครับยังถือว่าเป็นการให้โอกาสทางธุรกิจกับหลายๆคนด้วยเช่นกันนะครับส่วนตอนนี้นะครับเราพักกันสักครู่นะครับกับข่าวสังคมธุรกิจครับและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีกันกับ Tech on Time กับคุณจรรัตนเวโรจน์ครับ
การบินไทยจัดแคมเปญครั้งใหญ่ในรอบปี Luck is in the air รักคุณลุ้นล้าน เพียงลูกค้าซื้อบัตรโดยสารระหว่างวันที่ 18 สิงหาคมถึง 30 ตุลาคม 2557 ไม่จำกัดเส้นทาง และส่ง SMS รหัสบัตรโดยสาร 13 หลัก มาที่หมายเลข 1130 ก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นชิงรางวัล 2 ต่อ ลุ้นแรกรางวัลบัตรโดยสารชั้นธุรกิจจำนวนถึง 40 รางวัล ลุ้นที่ 2 ผู้โชคดีจะได้รับบัตรโดยสารบินฟรี 1 รางวัลมูลค่า 1 ล้านบาท เดินทางได้ทั่วโลกภายในระยะเวลา 1 ปี เริ่มตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม 2557 เป็นต้นไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไทย Contact Center 02 356 1111